สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รายงานสดจากบ้านสวนสะเพลงนะคะ ก็วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ก็มาดูดินที่เราขุดกันไว้นะคะ น้ำเริ่มมาแล้วนะคะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ปรับที่นะคะ เตรียมเปิดสวนนะคะ เปิดสวนอินทผลัมนะคะ ปีนี้เป็นปีที่2ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งปีนี้เป็นปีที่2นะคะ แล้วก็ออกผลผลิต2ครั้งนะคะ แถวนี้นะคะ ปลูกประมาณวันที่4กรกฎาคมอีดูต้นไม้ดูตรงนี้เป็นหลักนะคะ ปลูกประมาณวันที่4กรกฎาคม2018นะคะ2018นะคะวันนี้ก็ดูนะคะ ช่อแน่นตึ๊บเลยนะคะ ดกมากเป็นปีที่2นั้นคนที่คิดที่จะปลูกนะคะ ไซส์ที่ลงปลูกปีเดียวแล้วให้ผลผลิตไซส์นี้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ลองคิดดูว่าลงปลูกไปแล้วนะคะ ลงปลูกไปแล้วรอแค่ปีเดียว เก็บผลผลิตได้ขายได้ชื่นชมนะคะ ต้นสูงประมาณนี้นะคะปีที่2ก็ได้ ปีที่3ก็ได้ ในขณะที่เราเลี้ยงต้นเล็กอยู่นะคะ เราเลี้ยงต้นเล็กอยู่ ปีที่1ไม่ได้ ปีที่2ไม่ได้ ปีที่3ไม่ได้นะคะ3ปีต้นใหญ่ไซส์นี้ ปีหน้าก็จะต้องใหญ่กว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ ปีต่อไปก็ต้องใหญ่กว่านี้และมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นไซส์นี้ทำเงินทำเงินทำเงินไปถึง3ปีเป็นเงินเท่าไหร่ ในขณะที่ต้นเล็กเรารอคอยต้นเล็กนะคะ3ปีนั้นที่เรารอคอยเราไม่ได้เงิน แต่ต้นใหญ่ได้เงินแล้วนะคะ มันหมายถึงทั้งทุนและกำไรได้มาแล้ว3ปี ในขณะที่เราต้องรอต้นเล็กอีก3ปีนะคะ เหมือนบ้านหนึ่งปลูกแล้วรอคอยไปกว่ามันจะโต แต่อีกบ้านหนึ่งตัดสินใจลงต้นใหญ่นะคะ ปีเดียวได้ผลผลิต อันนี้คือภาพนี้คือปีที่2นะคะ นี่คือปีที่2นะคะ ขาดทุนกำไรมันอยู่ตรงกับตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ การตัดสินใจที่ถูกต้อง เวลานะคะ เวลาสำคัญมาก การที่คุณปลูกนะคะ คุณเพิ่มทุนเข้ามานิดหนึ่งนะคะ เพิ่มทุนเข้ามาและให้ผลผลิตเร็วขึ้นนะคะ เพิ่มทุนเข้ามาแล้วให้ผลผลิตเร็วขึ้น ตรงนี้คือคำตอบของธุรกิจนะคะ ถ้าเรารอคอย ในระหว่างที่เรารอคอย เราไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย นี่ไม่ต้องรอคอยนะ คุณได้มาเต็มๆนะคะ ปีที่2แล้วนะคะ เก็บผลผลิตปีที่2แล้ว ยังขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ลงไซส์ปีเดียวให้ผลผลิตนะคะ เก็บผลผลิต1 2 3 ปีแรกนะคะ ดีกว่าลงต้นเล็กแล้วรอคอยไปทีละปี 1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไป 3 ปีผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปลูกนะคะ ลงปีเดียวแล้วได้ผลผลิตเลยนะคะ ได้ผลผลิตในลักษณะนี้นะคะ ไซส์นี้เยอะขนาดนี้นะ ในปีที่2นะคะ ก็ติดต่ออีทมานะคะ 0955454028 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วมาพบกันใหม่